เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาส่อง ที่ดินแถว EEC นะครับ มัน มีความน่าสนใจยังไงบ้างนะฮะ เอ่อ ถ้าดูจาก แผนที่นะครับ แนวเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนี้ก็ใหญ่นะ ถ้าดูจากแมปนะครับ ดูจากแมปนี้ก็ ครอบคลุมระยอง นะระยอง แกลง นะฮะพัทยา แหลมฉบัง ชลบุรี นะครับ ถ้าดูจาก แผนที่การพัฒนาเขต EEC นี่ก็ ใหญ่นะ ใหญ่ อืม เขตสีแดง ศูนย์กลางพาณิชยกรรม สีแดง อ๋อ สีแดงนะฮะ หรือว่าเป็นศูนย์กลางนะ สีส้มชุมชนเมือง สีส้ม อ๋อ สีส้มนี่ก็เป็นชุมชนเมือง อื้อหือ ดูแล้วก็ใหญ่เหมือนกันนะ ก็ที่ดินแถว EEC ก็น่าสนใจนะ เพราะว่า ถือว่าจะมีการพัฒนาอีก เยอะนะครับ ตามแผนนะ ตามแผนนี่ก็ เยอะอยู่ ที่ดิน สีส้ม มีจุดสีขาว รองรับการพัฒนาเมือง นะ สีส้มรอง มีจุดสีขาวนี่ก็ ก็เขาบอกว่ารองรับการพัฒนาเมือง ที่ดิน โซนสีแดง ศูนย์กลางพาณิชยกรรม เราก็ตัวเมืองนะฮะ ตัวเมือง สีส้มชุมชนเมือง สีส้ม นะ ก็ดูแล้ว มันก็มีความน่าสนใจนะครับ ที่ดินใน อี อี ซี เนี่ย เขาก็แบ่งโซนนะครับ เขาก็แบ่งโซนตามแผนเขานะ ก็แบ่งโซนเป็น ศูนย์กลางพาณิชยกรรม แบ่งเป็นพื้นที่ชุมชนนะครับ แบ่งเป็นพื้นที่การพัฒนาเมือง ก็ ถือว่า น่าสนใจอยู่พอสมควรนะ ของเราเองมันมี hydro hydro plant อยู่ตรงนี้นะฮะ ของเรา solar plant ก็จะมาสร้างแถวสวรรณเขตนะ hydro plant เราอยู่ตรงนี้นะฮะ ปากเซ มันจะทำยังไงได้บ้าง กัมพูชา จำปาสัก สีหนุ สีหนุนี่ก็ เจริญ นะครับ สีหนุนี่ก็เจริญละ ส่วนใหญ่ก็จีนเข้ามาลงทุนนะ นะ แสดงว่าที่ดินแถว โซน อี ซี นี่ก็ถ้าเป็นพื้นที่สีแดงนี่ก็ น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นศูนย์กลางพาณิชยกรรม นะ สีส้มก็รองลงมา เขตชุมชนเมือง จีนก็มาลงทุนเยอะนะที่พัทยา ชลบุรี โอเค ก็ถือว่าที่ดินแถว อี ซี นี่ก็ยังมีความน่าสนใจ อยู่นะครับ สำหรับนักลงทุนนะ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรอัปเดตเพิ่ม ผมก็จะมาแชร์เล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ